สวัสดีครับ ผมปั้น PNC นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว วิบาก MSX นะครับ เป็นรีวิวฉบับบ้านๆนะครับ ถามว่าคันนี้ เริ่มต้นมาอะไรยังไงก็ เดี๋ยวผมไว้เล่าท้ายคลิปนะสำหรับคนที่จะดูคลิปและ อยากรู้ข้อมูลวิธีการทำเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ก่อน จะได้ ไม่ข้ามคลิปผมไปก่อนนะ ก็คันนี้เนาะ MSX เป็นตัวแรกนะครับ ผม ตัวไฟกลมตัวแรกนี่แหละ ได้มา แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาทำการรื้อใหม่หมดเลยครับทำใหม่หมดเลย ก็ยกเว้นเครื่องนะเครื่องยังไม่ได้แตะแต่ว่าก็รอทำอยู่ ก็พอดีงบหมดนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่า เริ่มจากอะไรบ้าง เรามาดูตั้งแต่ข้างบนดีกว่า ข้างบนก็จะเป็น แผงชุดแผงคอเดิมอะไรเหมือนเดิมนะเราเปลี่ยนแฮนด์เฉยแฮนด์ยก สูงขึ้นมาเป็นขนาดกลางนะ ถามว่าแฮนด์ที่มีตัวดามอย่างเงี้ยถามว่ามันดีไหมมันก็จะดีตรงที่ว่า มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเพราะว่า เวลาเราล้มอ่ะในป่าเนี่ยเชื่อเลยว่ายังไงก็ล้มนะแบบคืออย่าไปคิดว่าเราจะไม่ล้มนะ ล้มแน่นอนนะครับมันจะทำให้แฮนด์ค่อนข้างงอยากนะครับแนะนำให้ซื้อแฮนด์ที่แบบมีราคา ดีๆแล้วก็คุณภาพดีหน่อยนะครับไม่งั้นเวลาเราไปขับแล้วมันแบบเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันเบี้ยวมันเสียรูปเนี่ยมันก็จะทำการ ขับกลับลำบากนะฮะ หน้าจอเรือนไมล์เราก็ยังเป็นใช้จอเดิมเดิมนะฮะ แล้วก็ลงมาที่ไฟหน้าอันนี้ถามว่าเอ้ย <laughs> มันไม่ใช่ M แล้วเนี่ยไฟหน้าอย่างเงี้ยใช่ครับมันเป็นของ KR นะครับ KR 110ก็สามารถเอามาใส่ได้แหละเอามาแปลงๆใส่ในอย่างของผมยังแค่มัด cable tie เลยเห็นไหม ถ้าจะใส่ได้หมดแหละครับผม ไม่ต้องห่วงอันนี้ก็ไม่แพงครับราคาไม่แพง อ่ะมาต่อกันที่บังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้าตัวนี้ก็ตามแอปได้เลยครับ Lazada อะไรเงี้ยพิมพ์ไปเลยบังโคลนหน้าวิบากแล้วก็มาแปลงใส่ ถามว่าแปลงยากไหมนะครับก็ไม่ยากหรอกก็เอาเหล็กรูเนี่ยมาบิดบิดบิดงอให้มันเข้ากัน เนี่ยมันจะมี เห็นไหมว่าแป๊บนึงนะฮะ ผม กลัวว่าจะมองไม่เห็นเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีเหล็กรูแล้วก็ยึดกับน็อตแล้วก็ บิดให้มันตรงกันนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับอันเนี้ยไม่ยากเลย มาต่อมาที่โช้คหน้านะครับโช้คหน้าผมก็ได้ทำการยืดนะครับ2นิ้ว จริงๆมันมียืด2นิ้ว 2.5 3 นิ้ว แต่ผมว่า2นิ้วเนี่ยกำลังโอเคนะ มันไม่ดูแบบ ห่างเกินเพราะยังไงซะระยะยุบเนี่ยมันก็เท่าเดิมอยู่ดีนะระยะยุบอ่ะ อย่าลืมนะครับมันเท่าเดิมไม่ใช่ว่ายืดแล้วมันจะยุบได้มากขึ้นนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้ก็ ราคาไม่แพงหรอกยืดโช้คนิดหน่อยครับ แล้วก็ล้อหน้านะครับตัวนี้ผมใช้เป็นคอมดาวนะ ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้นะผมซื้อมาใน Lazada ก็ ใช้เป็นสีทองนะ ส่วนใหญ่คนชอบทำเป็นสีดำนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเพราะอะไร <laughs> มันคงจะดุดีแหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นจานหน้าผมก็ซื้อใหม่หน้าหลังนะ อันนี้ทั่วไปละ โอเคไม่เป็นไร แล้วก็มาดูที่ท่อนะครับ ท่อนี่จะเป็นท่อของ นี่แบรนด์นี้ ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าท่อใบนี้ผม ก็ได้ราคามา 2,600 นะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยที่ไม่มีคอบอมเนี่ยมันก็จะไม่แพง ไอเนี่ยเพิ่มมา400เลยเนี่ย แค่เนี่ยอย่างเดียวเลย นะ <laughs> ถามว่ามันต้องใส่ไหม มันไม่ใส่ก็ได้นะ จะใส่ท่อผ่าท่ออะไรก็ตามใส่ได้หมดแหละ แต่ว่าแค่ว่าใส่นี้แล้วมันดูแบบ มันดูเป็นวิบากดีไม่มีเลยหรอก ส่วน มาด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ยผมได้ทำการใช้ อาร์มเดิมเนี่ยยืด2นิ้วนะ ก็คือเราเอามาสวมอะสวมก็มันจะมีตัวต่อเนี่ย ตัวเนี้ยเราเอามายืดแล้วเราสวมเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ ออกเหล็กเชื่อมนะ แล้วก็ทำการพ่นทำสีใหม่ทั้งหมดนะสำหรับตัวอาร์มนะ แค่ตัวอาร์ม เนี่ย สำหรับผมนะ ถ้าทำเนี่ยไหนๆก็ทำเนี่ยทำสีใหม่เลยนิดเดียวครับ แป๊บเดียวแหละ ให้ช่างหรือ คนแถวบ้านทำให้ก็ได้นะครับ มันจะทำให้รถเราดูดีขึ้นด้วยครับ บางคนเนี่ยทำการแบบเชื่อมแล้วเหมือนไม่เก็บงานนะผมว่ามันจะดูแบบ ดูมีตำหนิ ไปหน่อยนะ แล้วก็ใช้ปั๊มหลังเดิมอะไรเดิม ส่วนถามว่าโช้คหลังเราใช้โช้คหลังเดิมได้ไหมได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่าการที่เปลี่ยนเป็นโช้คหลังแต่งเนี่ย มันมีแต่ของที่แบบ เหมาะกับการใช้แบบถนนดำทั่วไปอ่ะ มันจะแข็งนะ มันจะค่อนข้างแข็ง ในการลุยวิบากจริงๆนะผมว่า มันต้องอ่อนหน่อยๆ ส่วนหลังเนี่ยล้อหลังเนี่ยผมใช้เป็นหลัง 14 นะครับ หน้า 1.8 ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีราคาอยู่ แค่โลเดียว แค่โลนะครับ แค่โลอันเดียวก็1,000แล้วอ่ะ แล้วก็ ดุมล้อหน้าใหม่ก็ผมก็ซื้อใหม่ทำการซื้อใหม่เอาเลย เบิกใหม่ ก็ถามว่า ถ้าให้แนะนำอ่ะ ผมแนะนำเลย ให้ซื้อรถ M อ่ะที่เป็นแบบขอบ 17 มาเลย มันจะง่ายครับ มันจะไม่ต้องมาซื้อดุมใหม่อะไรแบบผม แล้วก็พยายามนะครับ ซื้อรถให้สภาพสมบูรณ์หน่อย อย่างเช่นพวกเครื่องยนต์เนี่ย ความสำคัญมากในการที่จะ เป็นพื้นฐานของการขับขี่นะ เครื่องยนต์เนี่ยถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยเอามาทำต่อก็หมดเยอะนะครับ อย่างพวกปั๊มเบรกหลังอะไรเงี้ย เบรกหน้าเบรกหลังอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าคุณซื้อมาแล้วมันไม่ดีอ่ะ คุณต้องซื้อใหม่อีกนะ จะบอกให้ พวกพักเท้าเนี่ยแนะนำให้เป็นพักเท้าของเดิมนะ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยน เป็นตีน อย่างนี้เอาก็ได้เนี่ยเห็นนะ อันเนี้ยผมก็ซื้อมาเปลี่ยนนะแต่อีกข้างนึงพอดีมันหัก <laughs> ผมก็เลย ต้องอันนี้ใหม่ ต้องรอซื้อใหม่ๆอยู่ดี อ่ะลืมเลยสเตอร์อ่ะ สเตอร์หน้าหลังเนี่ยผมใช้ เป็นหน้า ตอนนี้หน้า15นะครับหน้า15หลัง 44ส่วนเบอร์โซ่สเตอร์อะไรเงี้ยก็จะเป็น428นะครับไม่ได้ใช้420นะ ก็จะมีผลเรื่องความแข็งแรงมากกว่ากันนะ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับมันจำเป็นต้องมีนะครับตัวรองโซ่นะครับประคองโซ่อันนี้สำคัญมากเลยนะครับว่า ถ้าไปกรณีที่ลุยหนักๆนะครับโซ่ตกนี่ซวยเลยนะครับ เหมือนกรณีที่ในป่าโซ่ตกแล้วไม่สามารถกลับบ้านเองได้นี่ก็ ตายในป่าก็น่ากลัวอยู่กัน ถามว่ารถสายเนี้ย มันน่าเล่นไหม ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับว่าคุณ โอเคกับมันไหมคุณสนุกกับมันไหม ก่อนอื่นเนี่ยผมอะก็ไม่เคยคิดเลยนะว่าผมจะเอามาแนวเนี้ยหรือสายเนี้ยน่ะก็ ลองขับของเพื่อนอะมา คันสองคันแหละตอนแรกก็เหมือนจะไม่ชอบนะ แต่พอได้ไปลุยในป่าจริงโอ้โหแม่งมันจัดเลยว่ะ มันคนละ feel กับรถแบบ ขับทางดิน ทางถนนเนี่ยใหญ่อะแบบเราจะขับ เร็วแค่ไหนก็ตาม feel มันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีอ่ะอันนี้ก็ทางแบบสมบุกสมบันอะเวลาเราไปได้มันเหมือนมัน challenge ตัวเองมันเหมือนแบบ ท้าทายอ่ะมันเป็น feel ที่แบบเหมือนคุณจะมีไฟกับมันอะว่าเฮ้ยเชี่ยกูจะไปได้ไหมวะกูจะทำอะไรยากๆได้ไหม อันเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมาขับแนวนี้ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งอะรถใหญ่เนี่ย ทุกวันนี้ผมแทบจะไม่ขับเลย <laughs> ทุกวันนี้นี่คือแทบจะไม่แตะแล้วรถใหญ่อะ ขี้เกียจขับนะครับ อย่างขับคันเล็กๆเนี่ยมันเบาเวลาล้มมาอย่างเงี้ยมันก็ยกง่ายหน่อยไม่มีอะไรเท่าไหร่ ก็ ถามว่า ถ้าคุณจะทำอย่างเงี้ยมีงบเท่าไหร่ จริงๆอย่างงบไม่ข้ามหมื่นหรอก ไอ้ค่าทำแบบอะไรทำอย่างอื่นนะไม่ข้ามหมื่นหรอก แค่แบบพอขับได้อะจริงๆเนี่ยพื้นฐานเนี่ย สมมติถ้ารถมาเป็นโลขอบ17มาเลยนะ โล17 17หน้าหลังเปลี่ยนแค่ยาง ยืดโช้ค ต่ออาร์ม มีตัวประคองโซ่ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ มีบังโคลนหน้า แค่นี้ก็จบละ จริงๆแค่นั้นก็จบเลยไม่แบบมันไม่จำเป็นต้องที่ต้องมีอะไรแบบนี้ก็ได้คือมันขึ้นอยู่กับเกรด หรือของที่คุณใช้อะถ้าคุณใช้ของแพงอะแค่ล้ออันเดียวแม่งก็แพงละ ถ้าคุณใช้ของแบบมันโอเคใช้ได้ก็มันก็ไม่ได้แพงขนาดนี้ ถามว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะว่า จะใช้ยังไงอะ พูดตั้งนานเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าปะ นะฮะ ไม่ได้สตาร์ทมา2วันแล้วซะด้วย เป็นไงฟังเสียงท่อ อันนี้ไม่เบิ้ลนะ นี่ไม่เบิ้ล เดี๋ยวเราลองเบิ้ล เป็นไงล่ะ ระบบดับเองซะด้วย เครื่องมันเย็นนะ ก็ประมาณนี้ สำหรับ คลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ฟังนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดแนวสไตล์ ผมอาจจะ ขาดขาดหายหายไป ก็พอดีเหมือนตั้งใจว่าคนที่เขามาดูแนวนี้เขาจะได้แบบ ชัดเจนแต่แรก เพราะปกติผมจะพูดไปเรื่อยถูกไหม ก็สมมติว่าถ้าคนเขามาหาข้อมูลอ่ะเขาจะได้ดูข้อมูลก่อนนะ แล้วไอ้เราจะพูดอะไร <laughs> เราก็ค่อยพูดทีหลังก็ได้ เพราะตอนแรกที่ผมเริ่มทำเนี่ย ผมก็มาหาคลิปหาอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแหละ ก็ บางทีมันก็อย่างว่าแหละครับ เราทำคลิปลงเนี่ยมันจะมีคนดูหลายกลุ่ม ก็ต้องพยายามแบบ พูดเป็นกลางๆไว้ก่อนนะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็คงไม่นานหรอกไม่ได้ทำคลิปนานไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ก็มารีวิวแล้วล่ะ แล้วก็มาลงคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปลงเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะมีการเข้าป่าอะไรเกิดขึ้น หรืออาจจะเปลี่ยนแนวทางในการขับขี่มอไซค์ไปอีกแนวนึง อันเนี้ยรอชมกันนะครับ ก็ตอนนี้ รอสั่งแบต GoPro มาใหม่ก่อนนะครับ ช่วงนี้แบต GoPro เสื่อมไปหมดแล้วก็ไม่ได้ใช้เลย GoPro ทุกวันนี้ เกือบได้ขายมาทำรถแล้วซะด้วยตอนแรกอ่ะ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ